มาต่อกันที่ หก สกุลเงินหลักกันนะครับ ของฝั่ง Forex เนาะ ฝั่ง Forex เนี่ย หก สกุลเงินหลัก เดี๋ยวผมจะไปโฟกัสที่ ตัวที่ผมเล็งหน้า buy ไว้นะ ก็จะมี อี ยู นะครับ กับ ยู แคด เนาะ เดี๋ยวเริ่มที่ ยู แคด กันก่อนนะครับ ยู แคด เนี่ยผมตกรถไปช่วง ช่วงเนี้ยนะครับ เออ ช่วง ช่วงที่ว่าลงมา มีการ break out trend line ลงมาเนี่ย เออ พอดีว่าไม่เข้าหน้าเทรดตามระบบนะครับ ก็เลยไม่ได้เทรดเนาะ ทีนี้ อืม เดี๋ยวผมจะใช้เส้นตัวนี้ช่วยนะ เส้น moving average นะครับ อ่ะ เนี่ยครับ พอดีผมตั้ง alert ไว้ช่วงที่เส้น moving average ประมาณสักห้าสิบนี่แหละครับ แต่ว่าไม่เข้าระบบเทรดเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวมาที่โครงสร้างราคาปัจจุบันแล้วกันนะครับ ปัจจุบันนะ โมเมนตัมนะครับ ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่า เอ่อ อยู่ในจุดที่มีโอกาสที่จะย่อตัวอย่างรุนแรงนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็พูดเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ย ก็คือมันขึ้นมาไกลแล้วล่ะนะ มีโอกาสย่อลึกประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราเทรดยังไงดีนะครับ ในเมื่อโมเมนตัมยังเป็นขึ้นเนี่ยนะครับ โมเมนตัมยังเป็นขึ้น แต่ยังอยู่ในจุด แต่แต่ราคาดันอยู่ในจุด sell นะครับ อ่า มันจะขัดแย้งกันเนาะ โมเมนตัมเป็นขึ้นเนี่ย เราควรจะมองหน้า buy ใช่ไหมครับ แต่ราคาดันอยู่บนโครงสร้างที่เป็นจุดที่ต้อง sell เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวผมนะ ถ้าตามระบบเนี่ย ผมก็จะยังไม่มีการเทรดที่ราคาปัจจุบันนะครับ จะเป็นการตั้งแจ้งเตือนบนราคาที่ลึกนิดนึงเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นตั้ง pending สำหรับ swing trade นะครับ แต่คู่เงินเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเป็น day trade นะ ทีนี้ตรงไหนนะครับ คำถามคือตรงไหนดีนะ เดี๋ยวผมจะใช้โครงสร้างราคาปัจจุบันเนี่ย มาช่วยดูแล้วกันครับ โครงสร้างราคาปัจจุบันเนาะ อ้างอิงตั้งแต่วันศุกร์ตอนเที่ยงคืนนะครับ เป็น sideway เนาะ อยู่บน range นี้นะครับ ก็ราคามีการทดสอบแนว Key Level ของ Week นะครับ อันนี้ผม Mark up เป็น Key Level ของ Week ไว้นะ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะยืนเหนือ Key Level Week ได้อย่างแข็งแรงนะครับ ทำให้ราคาเนี่ยมีการวิ่งเป็น range แบบนี้อยู่เนาะ ในช่วงแคบๆตรงนี้เนาะ ถ้าเราดูในหนึ่งชั่วโมงอาจจะเห็นชัดครับว่ามันมัน sideway อยู่ช่วงประมาณนี้เนาะ อาจจะมีการ break out fall ลงไปบ้างนะครับ อ่ะ นี่เทรดยังไงครับ อืม ผมขอดูหน่อยนะ ตรงนี้มีแนวที่น่าสนใจอยู่ก็คือแนวของ อ่า B zone นะ อ่า เอช โฟร์ นะครับ ตรงนี้ที่ผมเล็งไว้นะ ก็ถามว่าแข็งแรงไหม อืม ผมอาจจะต้องปรับ trend line นะครับ trend line เส้นนี้อาจจะต้องปรับโมเมนตัมมาเป็นแนวนี้แทนละ เพราะว่าเกิดการ false break ไปรอบหนึ่งนะครับ เวลาโครงสร้างมีการ false break out เนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการปรับตัวเทรนที่เราใช้เป็นไม้บรรทัดในการดูโมเมนตัมเนี่ยออกมาควบคู่กันไปด้วยนะครับ เนื่องจากยังไม่ได้มีการ break out อย่างเป็นทางการเนาะทีนี้ ถ้ายังไม่ break out เจ้า ยู แคด เนี่ยจะมองอยู่ใน range ของการ sideway แบบ minor คือช่วงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเรามองให้กว้างขึ้นเนี่ย range จะเป็นการ sideway อยู่บนกรอบนี้เลยนะครับอ่าค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้มีการ break out trend line ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยังไม่ confirm ว่าโมเมนตัมขาขึ้นจะจบนะ เพียงแต่ว่าจุดที่ได้เปรียบในการมอง buy เนี่ยจะลึกนะครับ จะค่อนข้างลึก เนื่องจากขึ้นมาไกลนะที่บอกไปต้นคลิปเมื่อกี้เนาะจุดเข้าเทรดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมองบริเวณนี้ครับใช้ใช้ B zone เป็นเป็นจุดพิจารณาได้เลยนะครับ อาจจะเป็นช่วงนี้ครับสำหรับ buy swing เนาะ swing trade focus buy ไม้แรกเนาะแล้วก็ stop loss เนี่ยจริงๆแล้วครับมันจะค่อนข้างที่จะกว้างเลย ถ้าแบบเสี่ยงสูงจะไว้ตรงนี้เนาะเสี่ยงต่ำจะไว้ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเสี่ยงต่ำผมมองว่าอาจจะกว้างเกินไปเนาะผมจะใช้เป็นใต้ B zone พอนะครับเนี่ยก็เสี่ยงสูงนะครับ เสี่ยงสูงมากๆอ่าเสี่ยงสูงมากกว่าเอาไว้ข้างล่างนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว B zone เนี่ยถ้าโมเมนตัมเราอ่านถูกอ่านโครงสร้างถูกเนี่ยมันก็จะมี win rate ที่ค่อนข้างดีนะครับ stop loss เนาะโอเค ก็เดี๋ยวสำหรับ day trade ผมขอ alert ไว้ที่ moving rate ห้าสิบ บน time frame สี่ชั่วโมงสักนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็ไม้ที่ผมตกรถเนี่ยก็ผมพิจารณาจาก อาร์ จี บี to swing นี่แหละ เอช โฟร์ นะครับ แล้วก็ไม่ได้มาตามระบบนะครับ มันมันมาครับ แต่ว่าโครงสร้างราคาบน low time frame มันไม่ได้เป็นตามระบบ ก็ไม่สามารถเข้าเทรดได้เนาะ สุดท้ายก็ขึ้นยาวเลยครับ เอ่อ คิว เอ็ม แอล day ผมขอดูสิ คิว เอ็ม แอล day ถูกใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ delete ทิ้งแล้วกันเนาะ เราจะไม่ใช้โครงสร้างเดิมในการเทรดนะครับ ส่วนใน สอง ชั่วโมงก็ ถ้า day trade พิจารณาใน range นี้ได้นะครับ range ช่วงนี้ แต่สวิงก็ต้องมองลึกหน่อย อืม ส่วนตรงอื่นไม่น่ามีอะไรแล้วครับสำหรับ ยู แคด เนาะ เดี๋ยวไปดูกันที่ เอ่อ อี ยู นะ อี ยู ผมมองในหน้า buy เหมือนกันนะครับ เอ่อ เมื่อวันศุกร์ก็มีข่าวเนาะ มีข่าว High Impact ก็เด้งขึ้นมาแรงเลยนะครับ ทีนี้โครงสร้างปัจจุบันนะครับ โครงสร้างปัจจุบันเดี๋ยวผมขอเริ่มดูจากใน time frame day ก่อนเลยแล้วกันเนาะ time frame day เนี่ย อืม แอบ ยกตัวขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ อืม แต่ว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมดูใน week สักนิดนึงสิ โอเค ใน week ยังเป็น range sideway ค่อนข้างกว้างเนาะ แต่ว่าเราใช้ เราใช้เทรดไม่ได้นะ ถ้ามันไม่ถึงจุดที่ที่เป็น range อ่า ขอบ range ของมันจริงๆนะครับ ดูดูใน day ดีกว่า day เนี่ยแอบแอบมีโมเมนตัมขาขึ้นเล็กๆอยู่นะ เนี่ยครับ ตรงนี้ยังไม่ เอ่อ ถ้าจะใช้เส้นนี้จริงๆแล้วมันมาแค่ low ครับ low ที่ยกนะ high มันยังไม่ยกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า trend line มันยังคงต้องใช้เส้นเดิมอยู่ นะครับ ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเนาะ อืม ทางที่ดีใน day เนี่ยควรจะรอตัวเนี้ยชนะ high นี้ก่อนเนาะ ก็มีโอกาสชนะค่อนข้างสูงครับ ดูจากโมเมนตัมที่ ที่ส่งขึ้นมาแบบนี้นะ ก็ โมเมนตัมสี่ชั่วโมงเนี่ยมีการ break out ออกมาด้วยแท่งนี้นะครับ ปึ๊บ แต่ ยังไม่มีการ retest ใดๆเลยนะครับ เราอาจจะใช้ ตัว gap ตรงเนี้ยในการพิจารณา buy ก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้ gap ตรงนี้ในการพิจารณา buy เนี่ยเดี๋ยวผมขอดูใน time frame ย่อยหน่อยสิ อ่าเป็นจุดเดียวกันนะครับ สี่ชั่วโมงกับ สองชั่วโมงเนี่ย confluence กันอยู่ นะเป็น multi time frame เนาะ อาจจะใช้ช่วง ที่เป็น high volume บวกกับ rally base rally ช่วงนี้นะครับ มาเทรดก็ได้ อ่าอย่างนี้แล้วกันครับ ถ้ามองช่วงนี้ก็ จะเป็น swap นะครับ ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงของ swap zone confluence อยู่กับตัว อ่า อ่า A gap นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ swap zone อ่า โซนเนาะ ของ time frame นี้จะเป็น อ่า เอช โฟร์ plus นะครับ confluence อยู่กับ gap นี่ผมขี้เกียจวาดมากเลยมันน่าจะ <laughs> วาดหน่อยก็ได้ครับ มันกว้างอะ่ะ นี่ เป็นผมให้เป็น A gap แล้วกันนะ บน time frame อ่า เอช โฟร์ นะครับ เดี๋ยวผมจะ alert ไว้ตรงนี้หน่อยหนึ่งเพื่อพิจารณาโครงสร้างบน low time frame นะเผื่อมีการกลับตัวนะครับผมจะตั้ง alert ไว้ใน low time frame นะครับ ก็ time frame เล็กที่ผมใช้เทรดนี่ก็เป็น one minute time frame เนาะสำหรับหน้าเทรด day นะครับ แต่สำหรับหน้าเทรดสวิงเนี่ยผมอาจจะมองมาที่จุดนี้เลยเนาะเดี๋ยวขอดูในสองสิ โอเค สวยงามครับ ประมาณช่วงนี้ ส่วน stop loss เนี่ยกรณีเสี่ยง เสี่ยงสูงให้อยู่แถวนี้เนาะ เสี่ยงต่ำให้ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เสี่ยงต่ำแล้วกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้ U แคท เรามีเสี่ยงสูงไปแล้วนะครับ <laughs> สลับกันเนาะตัวนี้เป็น buy swing หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็น เอส แอล เนาะหกคู่เงินหลักเนี่ยผมอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ครบทุกคู่นะครับ เดี๋ยวอาจจะดูแค่ประมาณสอง สองถึงสี่คู่แล้วกันเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นความได้เปรียบมันอยู่กับอะไรนะครับ อืม โอเคก็สำหรับ อี ยู ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวผมขอ alert ส่วนตัวไว้นิดนึงแล้วกันเนาะ บริเวณนี้นะครับอ่าโอเค ต่อไปดูกันต่อที่ U Franc นะ แบบเร็วๆแล้วกันครับ อ่าเนี่ย U Franc U Franc เนี่ยผมตกรถนะครับ ตกรถมา มาตลอดทางเลยครับ ผมเล็ง sell ตั้งแต่ช่วงนี้ละ ก็ราคาขึ้นมาเกี่ยวไม่ถึงนะครับ ขาดนิดเดียวเอง ตั้งแต่ตรงนี้แหละครับ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยครับ เกี่ยวไม่ถึงเนาะ ก็จริงๆแล้วตามระบบมันยังไม่ถึงหรอกครับ ก็ตกรถตามระบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ทีนี้ ลงลึกอย่างนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างมีโอกาสที่จะ rebound แรงนะ แต่ว่าผมจะไม่เทรดจังหวะ rebound นะครับ เพราะว่าความได้เปรียบมันอยู่กับฝั่ง sell เนาะ ผมจะรอให้มัน rebound ขึ้นมาแล้วค่อย sell นะครับ เดี๋ยวผมขอลบอันเก่าออกหมดเลยแล้วกันนะ โมเมนตัมมันเปลี่ยนค่อนข้างรุนแรงนะครับ เอ่อ ช่วงนี้จะมีช่วงที่เป็นราคาแนว flip ของ Time Frame Day อยู่เนาะ แนว flip นะครับ และก็มีช่วงที่เป็น gap คล้ายๆกันกับตัว อี ยู เมื่อกี้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ แต่ว่าความแตกต่างคือไอ้เจ้า gap ตัวเนี้ยมันเกิดอยู่บน time frame day เลยนะครับ อ่า ก็จังหวะที่ผมจะพิจารณาเล่นเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะ rebound ขึ้นมา test ที่บริเวณ gap นี้เนาะ แล้วก็มีจุด confluence เป็นเป็นเอ่อแนว flip ของ day ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ alert ไว้เป็น อ่า เจ้าตัวนี้จะเป็น A gap อ่า ของ time frame day เนาะลบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมตั้ง alert ไว้เนาะ คลิปคู่เงินนี้ผมจะวิเคราะห์ละเอียดกว่าทองนิดนึงนะครับ เพราะว่าหน้าเทรดบางทีเป็น day trade สเกลมันจะค่อนข้างเล็กนะ มันต้อง in detail ค่อนข้างเยอะกว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น swap zone เหมือนกันเลยนะครับ คล้ายๆกับเจ้าตัวของเอ่อ อี ยู ที่มี swap zone เหมือนกันเนาะ แต่ว่า swap zone นี้จะเป็น swap zone ในโมเมนตัมฝั่ง sell นะครับ เอ่อ H อ่า เป็น เอช โฟร์ ลบนะครับ อ่ะ โอเค ถ้าดูแบบนี้ก็คือฟรังก์สวิสค่อนข้างที่จะแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์มากๆเลยนะครับ เอ่อ โอเค จุดที่น่าสนใจผมว่าควรจะเป็นประมาณแค่จุดจุดนี้จุดเดียวแหละครับ ถ้าดูจากสี่ชั่วโมงเนี่ยไม่ไม่สวยเท่าไหร่ครับ อ่า เดี๋ยวขอดู week นิดนึงนะ โอเค week มีโอกาสที่จะลงมา test บริเวณ key level ตรงนี้นะครับ ของ time frame week เนาะ เอ่อ ผมจะเขียนเป็นแนว key level ของ week ไว้ด้วยแล้วกันครับ เผื่อลงมามันจะเป็นจุดสำหรับ ที พี เนาะ หรือว่าใครอยากเสี่ยง buy ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันครับ แต่ว่าผมเทรดตามโมเมนตัมจะไม่สวนโมเมนตัมหลักนะครับ แนว key level ของ week นะ อ่า โอเคครับ เดี๋ยว อ่า ตัวนี้จะเป็น plus นะครับ ผมวาดผิด วาดผิดตะกี้ อ่ะโอเคครับ เป็นแนว ที พี นั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวรอจังหวะ rebound ครับ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเหมือนกันเนาะ week อ่ะใช้ day เป็นหลักแล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอ๋อผมลืม cap ไว้ให้หรือเปล่า เดี๋ยวผม cap ไว้ให้ U ฟรังอ่า อี ยู ก่อน ก็มาที่ U ฟรัง U ฟรังผมยังไม่ได้วาดให้เนาะ เทรดตามโมเมนตัมนะครับ คือบางบางคนอาจจะมองว่า เอ้ย เดี๋ยวอาจจะเหมาะกับจังหวะ buy แล้ว เพราะว่ามันลึกแล้วก็ได้นะครับ มันไม่ได้ผิดเนาะ แต่ว่าด้วยระบบเทรดของผมเนี่ย ผมเทรดตามโมเมนตัมเนาะ งั้นก็ผมจะ reference ตามระบบเทรดตัวเองแล้วกันนะครับ ถามว่ามันน่า buy ไหมมันน่า buy ครับ <laughs> น่า buy มากๆเลยแหละ ลึกแล้วจริงๆนะครับ แต่ขอยึดตามระบบแล้วกันเนาะ เอ่อ เอ ยู นะครับ เอ่อโอเค เดี๋ยวผมลบอันนี้ก่อนนะ วาดไว้สลกเลยครับ <laughs> อ่าโอเค เอ ยู ก็ลงมาลึกแล้วเหมือนกันครับเนี่ย <laughs> เกิดเอ่อ divergence มาไม่รู้กี่ลูกแล้วครับ บน สี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็พร้อมที่จะ rebound ทุกเมื่อครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะยังเล็งจังหวะเทรดเป็นจังหวะ rebound เนาะ แล้วก็ไม้ใกล้เนี่ยผมอาจจะขอเอาออกนะ ไม้ใกล้ผมจะขอออกครับ ลักษณะการลงมาแบบตรงนี้นะครับ แค่ก้อนนี้มันจะเป็นช่วง sideway down นะครับ เนื่องจากโมเมนตัมของการลงแรงๆเนี่ยมันจบตรงนี้ ลงลงลงมาปุ๊บจบ sideway อาจจะการ sideway แน่นอนครับ มันอาจจะมีบาง sideway ที่ไม่ได้สวยเหมือนในตำรา เช่นตรงนี้นะครับ มันก็คือ sideway down มีโอกาส rebound ถ้า rebound แบบนี้ผมจะมองลึกถึงถึงก้อนเจ้าก้อน B zone สี่ชั่วโมงฝั่งลบตรงนี้เลยนะครับ ก็หน้าเทรด เดี๋ยวของ week เอา week ตัวนี้หลุดนะ เปลี่ยนเป็นแนว flip นะครับเอ่อโอเคปึ๊บจะใช้เป็นแนวแนวเดิมนี่แหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีแนว flip ของ week ให้ test เพราะงั้นตัวนี้สวยครับสำหรับหน้าเทรดสวิงเนี่ย เราจะมองที่เจ้า B zone เหมือนกันนะครับ swing sell swing trade นะครับ แล้วก็จุด stop loss ผมขออนุญาตใช้เป็นช่วงเหนือ B zone ขึ้นมาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ B zone ตัวนี้เป็น swing swing หลักนะครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักในการมอง sell เลยเนาะ โอเค เซฟไว้นะครับ ก็สำหรับคู่เงินหลักหกคู่นะ ผมวิเคราะห์ไปสี่คู่ก็ประมาณนี้ครับ ที่เป็นคู่ที่ได้เปรียบเนาะ โอเคครับ